อ่ะ
最纯洁的，
อ่าแล้วก็เป็นเต้าหู้ที่บริสุทธิ์ที่สุด
两千年了，
สองพันกว่าปี
红团广地都有到户了啦。
อ๋อสองพันกว่าปีก็มีเต้าหู้แล้ว อ่ะปรบมือเต้าหู้สองพันปี
ขอให้มาม่าขอให้มาม่าขออีกชิ้นหนึ่งครับ ให้พี่สาว
我们听了，呃，听了欢喜的课，
เราฟังหัวข้อแล้วเนี่ยนะมันเป็นปิติใจ
还有很有趣的活动，
แล้วก็ยังมีกิจกรรมนะที่กระตุ้นจิตสำนึกของเรา
大家都很欢喜，
ทุกทุกคนต่างคนต่างก็ฟังแล้วเบิกบานใจ
把桌上的饭都吃光光，
เพราะฉะนั้น
把桌上的饭都要吃光光去。
อ๋อ เรายิ่งเบิกบานใจเท่าไหร่อาหารที่อยู่เบื้องหน้าเราบนโต๊ะเรากินให้หมดหมดหมด
不要剩下来，
อย่าให้เหลือเหลือเหลือ
啊，明天吃新的。
แล้วพรุ่งนี้กินของใหม่ใหม่ใหม่
哦，请大家用心吃。
ขอให้เราทุกคนตั้งใจกินกินกิน
还有一个故事啊，
มีนิทานเรื่องหนึ่งก่อนจะกินข้าวเล่าเรื่อง
有一个一天，
มีวันหนึ่ง
皇上从街上经过。
กษัตริย์นะท่านเดินไปประพาสชม ชมเมืองไปเที่ยวเยี่ยมชมชาวบ้าน
看到一户人家上面写着这个天下第一家。
แล้วคราวนี้ไปเห็นบ้านเรือนเนี่ยเขียนว่าโอ้ใต้ล่าหนึ่งในใต้ล่าคือบ้านนี้คือร้านนี้ขอโทษ
我做皇帝都没有说过第一家。
ท่านบอกว่าท่านน่ะเป็นกษัตริย์ยังไม่เคยพูดเลยว่าเป็นหนึ่งในใต้ล่าเป็นอะไรนะเขาเรียกอะไร เออที่หนึ่งในใต้ล่า ค่ะ
他怎么写天下第一家呢？
ทำไมเขาถึงได้มาเขียนว่าที่หนึ่งในใต้ล่าก็คือบ้านนี้
前几任的皇帝赐给他的，
อ๋อก็
前几任的皇帝赐给他的。
อ๋อก็อันที่บ้านนี้ก็คือ กษัตริย์องค์ก่อนเป็นผู้ที่ประทานให้ใช่ไหม
我要试试看，
ก็เลยอยากจะเข้าไปดูเข้าไปลองดู
试试看，为什么第一家？
ทำไมถึงเรียกว่าหนึ่งในใต้ล่า
啊，有一天
วันหนึ่ง
他就去拜访他。
ก็ไปเยี่ยมเยียนร้านนี้
哦，听说皇帝要来了，
บ้านนี้พอได้ยินว่ากษัตริย์จะเสด็จมา
大家准备接待。
พวกเขาก็เตรียมตัวต้อนรับ
皇帝呢，拿了一篮子的一篮子的橘子，
ท่านกษัตริย์เนี่ยฮ่องเต้เนี่ยก็เอาส้มถือส้มมาตะกร้าหนึ่ง
但是他家有两三百人啊，他一家有两三百人
เออบ้านที่บ้านเขาเนี่ยมีประชากรสองร้อยกว่าคน
啊，一家呢，
บ้านหนึ่งนะบ้านเดียวนะ
有没有？哦，两百多、三百多，怎么管理啊？
เอ่อว่าสองร้อยสามร้อยคนน่ะจะดูแลกันหวัดไหวยังไง
他皇帝故意来看他，
อ่าเพราะนั้นฮ่องเต้เนี่ยตั้งใจมาดูโดยเฉพาะ
看怎么管理。
ดูว่าเขาบริหารคนในบ้านเขายังไงต้องสองสามร้อยคน
他一进来呢，
อ่าพอเข้ามาที่บ้าน
就一排一排一排的，
ก็ค่อยๆเดินไปทีละแถวทีละแถว
他接待皇帝。
อ่าเขาขอโทษเขาจัดยืนเป็นทีละแถวทีละแถวมาต้อนรับกษัตริย์
啊，这是呃第一辈、第二辈、第三辈。
แล้วก็ รุ่นที่หนึ่งรุ่นที่สองรุ่นที่สามยืนกันเป็นรุ่นรุ่นเป็นแถว
哦，很整齐。
แล้วก็ยืนกันเป็นระเบียบเรียบร้อย
吃饭的时候
เวลาที่จะรับประทานอาหาร
很有规矩，
ก็เป็นระเบียบเรียบร้อย
没有讲话。
ไม่มีใครพูดกันเลยเวลากินข้าว
哦，皇帝很称赞的。
โอ้ฮ่องเต้เห็นปุ๊บชมเชยหน้าดูเลย
我管的一个国家，
ท่านบอกว่าท่านดูแลทั้งประเทศ
大官小官
ไม่ว่าขุนนางชั้นน้อยใหญ่
都没办法这么规矩，
ยังไม่ยังไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยถึงขนาดนี้เลย
我称赞他。
เจียมขอโทษชมเชยผู้ที่ดูแลบ้านนี้
然后他要考验他，
แล้วก็จะทดสอบเจ้าของบ้าน
来这一篮子的橘子，
ส้มตะกร้านี้
让每一个人都能吃到。
เอามาแบ่งให้คนในบ้านแล้วต้องให้ทุกคนได้กินกันทั่วทั้งหมด
这个篮子才不到一百个啊，
ดูส้มในตะกร้านั้นไม่ถึงร้อยลูก
那怎么每一个人都有人吃得到呢？
เราจะไปแบ่งกันยังไงให้คนกินได้ทุกทุกคน
他就看他怎么混。
ฮ่องเต้พอกลับเสร็จแล้วประทานให้แล้วก็ไม่สนใจก็ดูคอยดูว่าเขาจะไปแบ่งกันยังไง
这个家长怎么说呢？
ผู้หัวหน้าครอบครัวเนี่ยเขาพูดยังไง
谢谢皇帝所赐，
เขาบอกว่ากราบขอบ เดี๋ยวไม่ได้
皇帝也赐给了。
ไม่ได้พูดภาษาราชาศัพท์นาน เอาพูดเป็นวันนี้ก่อนนะกราบขอบพระคุณฮ่องเต้ที่ประทานเมตตาประทานให้
只是给他，让每一个人都能够沾皇帝的光。
แล้วก็บอกว่าให้ทุกคนนั้นล้วนได้รับบุญได้รับบุญและของประทานจากพระองค์
来，去把几个那个果汁机泡给大家吃。
ทุกคนนำเอาส้มนี้ไปคั้นน้ำแล้วแจกให้ทุกคนดื่มกันให้ทั่วถึง
哦，明白了没？
มีปัญญา
不用考虑的啦，
แล้วไม่ต้องไตร่ตรองมากเลย
马上做。
อพอพระองค์พระกษัตริย์ตรัสเสร็จปุ๊บเขาคิดออกทันทีเลยแล้วก็ทำทันที
如果解开一个一天也不够啊。
ถ้าหากว่ามาแกะทีละลูกแล้วมาแบ่งคนละกลีบคนละกลีบมันก็ไม่พอเหมือนกัน
他就果汁就够了。
แต่ว่าพอมาคั้นน้ำปุ๊บมันแบ่งได้ทั่วถึง
ใช่ไหมครับ
ใช่
โอ้难怪能够管理好。
มีหน้าหลังบ้านเนี่ยครอบครัวเนี่ยสองร้อยสามร้อยคนยังดูแลได้เป็นระเบียบเรียบ
是，皇帝有称赞。
เพราะนั้นกษัตริย์ฮ่องเต้เนี่ยนะก็ เรียกว่าเคารพในการบริหารงานของเขาชมเชย
一个家庭两百、三百人能够管理，一起吃饭。
ว่าในครอบครัวใหญ่ของเขาบ้านเนี่ยนะสองสามร้อยคนเขายังดูแลเป็นระเบียบเรียบร้อยสามารถทานข้าวด้วยกันโดยเป็นระเบียบเรียบร้อย
真的天，真的天下没人做得到。
และจริงๆเลยว่าในโลกนี้ไม่มีใครทำได้แบบนี้
但是我们道场，我们道场
และอาณาจักรธรรมของเรา
做得到吗？
ทำได้ไหม
我们今天就有一百加两百人，
วันนี้ร้อยกว่าคนนะ
ครอบครัวเดียวกันเลย
ครอบครัวเดียวกันครอบครัวใหญ่
ใช่ไหมครับ 现在不稀奇了，现在就不稀奇了。
ว่าตอนนี้เราไม่ใช่เป็นคนแปลกหน้ากันแล้วไม่แปลกใหม่แล้ว
好，我们都是弥勒家人。
เราทุกคนเป็นครอบครัวพระศรีอริยเมตไตร
好，请大家一起用餐。
ขอเราทุกคนร่วมทานอาหารด้วยกันเช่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 น